ให้มันเลย อย่าเมา
เบาๆลูกเดี๋ยวกงเจ็บเบาๆนะ
โอ้ ย โอ้สลบแล้
สลบสลบสลบ
ว
สลบอ่ะนะป้าสลบ
คงสลบแล้ ว คงสลบแล้ว
นะ โอ้ สลบแล้วสลบแล้ว
ไอ
ลูกอีกหน่อยไม่หลับเลยเถอะ อ่ะจุ๊บกงแล้วขอนจุ๊บกงกันแล้วแล้วกงตื่นแล้ว แล้วจุ๊บกงกันเร็วจุ๊บกงกันเร็วจุ๊บกงก่อน
จบแล้วว่าเป็นเรื่อง
นะ
เออ
เข้าใจครับ
ตื่นให้กงตื่นอ่ะจุ๊บอีกทีจุ๊บอีกที
เออเออ
เอ้ยเบาๆเดี๋ยวกงตื่นอ๋อให้กงตื่นนะ
เตือนเตือน
ตื่น
มาทดลองหลายที่ของเอง
สลม
หลังจากที่เราผ่านประสบการณ์แบบ อะไรต่างๆเยอะแล้วในการ
เออ
โอ
เราลองเอากลับมาดู
้
ถามว่า อันนี้เป็นหลัก เด็กที่ขาดทุกอย่างนะ เพราะปีแล้วเด็กที่ชุมชนโรงเรียนเนี่ยมาจากหมู่บ้านนะ 90% เป็นเกษตรกรชาวนาชาวไร่
ชกกระกงก่อนเลย
มันยากจนกว่ากูอีกนะ
เบา
แล้วโอกาสทางการศึกษาที่จะได้มาเรียนถึงมัธยมนี่ไม่ใช่ว่าง่ายสมัยโน้น
หลับแล้วใช่เปล่าหลับในแล้วใช่เปล่า
ประคองตัวเองน่าดูเลยอ่ะ
ค่าของศิลปะเป็นสิ่งที่
นะ หลับในใช่เปล่า
คือเป็นกิจกรรมที่จะพัฒนามนุษย์ได้ตั้งแต่เล็กๆเลย
หลับในใช่เปล่า
ในเรื่อง
แค่เขิน
ความงาม
ใช่เปล่า โอ้ยมีความสุขจริงๆ
ตาปลอยละ
การแสดงของ มีเพชร
ตาปลอยแล้วตาปลอยแล้วเอ้าสะบัดหัวใหญ่เลย
การ
ชกกระกงเร็วขอนชกกระกงแล้ว
ใช่ไหมครับ
สู้เปล่า
รวบรวม
เริ่มไม่รู้เรื่องแล้ว
ชกกระกงใช่อ่ะคาคราชเร็ว
ทางของที่ได้รับการเพาะบ่มความจริง
คาคราช คาคราชอุ้ย
สมัย6 ขวบเนี่ย
เอ้ยคาชนแล้วลูก
เขาผ่านแผนไปแล้ว
car crash เร็ว
ของการจัดการเรียน
ป้า
สภาพ
อ่ะชกกระกงเร็วชกกระกงก่อน
ที่ต้องใช้
ขอนชกกระกงเร็ว
อันนี้
สู้ไหมเนี่ย สู้เหรอเอ้ย
เบาๆนะลูกเดี๋ยวกงเจ็บ
เอ้ย
เห็นว่า
อ้ายกงล้มแล้ว
ไม่ลงเขาไม่ลงแล้ว
ขอนต้องล้มด้วยสิเดี๋ยวผิดกติกาสิลูกแต่โยกหัวโยกหัว
ถ้ามีคนที่จะ ตั้งใจสอนเขา ให้กำลังใจ
เฮ้ย
เขาเป็นอุปกรณ์ให้
เป็นไร
จะ
ฮะเป็นไร
เป็นไหม
ฮะเป็นไร
ไม่ใช่นอกรูปอย่างเดียว
จะหลับแล้วใช่ไหมล่ะ
เฮ้ยไป
จะหลับแล้วใช่ไหมล่ะ
อะไรอ่ะไม่มีอะไรไปชกมวยกับกงก่อน ชกมวยกับกงก่อนเร็ว
มันหาเรื่องเปลี่ยนความเปลี่ยนเบนความสนใจแล้ว เดี๋ยว
โอ้ ไม่มีอะไรหรอกไม่เห็นมีอะไรเลย
ศิลปะ
พ่อไงพ่อบอกไปชกมวยกงเลยกงรออยู่
สร้างคนให้เกิดความงดงาม
โอ
อย่าตึง้เหรอเตี้ยตึงตึง
สร้างคนให้
เตี้ยตึง
เห็นถึง
เอออ่ะชกมวยกับกงอีกทีแล้ว
ในโลกนี้
สู้เปล่าล่ะ
ทั้งหมดของคน
แล้ว
สู้ไหมล่ะ
ชกมวยกับกงมาขนมา
สู้ไหมล่ะ
ที่ได้เรียนไม่จำเป็น
สู้มาก
แต่
ตึงละแน่นอนละ
เออ
ไม่เมาละ
นั่นคือ
ตึ้งตึ้ง
ตาปล่อยเต็มที่แล้วอ่ะ
ตึ้ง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 
จะกลับบ้านใช่ไหมกลับบ้านเหรอ
ตึ้งตึ้ง
มาหอมกงก่อนแล้วกลับบ้าน
หอมกงก่อนขนหอมกงก่อน
หอมแก้มกงแล้วหอมแก้มกง
หอมกง หอมกงหอมแก้มกงก่อน
เดี๋ยวเอาให้เดี๋ยวให้หอมแก้มกงก่อนแล้วเดี๋ยวพ่อเอาให้
หอมแก้มกงก่อนขน
แก้มกงก่อนเดี๋ยวพ่อเอาให้
มาแล้ว
หอมแก้มกงก่อนเร็ว
แล้ว
เร็วหอมแก้มกงก่อน
ปิดแล้วปิดแล้ว
ไม่ใช่มัมมี่ <coughs> หอมแก้มกงไม่ใช่มัมมี่